ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านข้างของเครื่อง ตัวเครื่องสามารถสั่งทำงานด้วยฟุตสวิตช์หรือว่าสั่งทำงานด้วยมือได้นะครับ โดยการกดปุ่มสลับ และตัวเครื่องสามารถปรับให้เป็น forward และ reverse ได้นะครับ ตัวเครื่องสามารถเพิ่มความเร็วรอบได้โดยการหมุนน็อบ หากต้องการเพิ่มความเร็วรอบให้สูงกว่า สี่หมื่น รอบ ให้กดปุ่มน็อบเพื่อเพิ่มความเร็วรอบให้มากกว่านั้น